การขายอาหารการกินทุกวันนี้ต้องมีเคล็ดลับความอร่อยโดนใจ อย่างร้านหมูหันที่ตอนนี้ขึ้นชื่อระดับตำนานของจังหวัดสุรินทร์เปิดขายมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งลูกค้าล้วนติดอกติดใจในรสชาติ แวะเวียนมาอุดหนุนไม่เว้นแต่ละวัน
คนชิมอร่อยค่ะ
ยังไงครับรสชาติ
อร่อยค่ะมาซื้อประจำ
อร่อยครับพี่เข้มข้น
น้ำจิ้มเป็นไงนะ
รสเด็ดครับพี่
รสเด็ดเลย
ครับผม
เด็ดนี่มันเด็ดยังไง
ต้องชิมเองครับพี่
ต้องชิมเอง
ครับผม
และที่ยืนกวักมือเป็นนางกวักเรียกลูกค้าอยู่หน้าร้านนี้ก็คือคุณพี่วีแซ่เตียวเจ้าของร้านเฮียซัวหมูหันปราสาทในวัย
ชิมฟรีนะคะไม่คิดตังค่ะอร่อยค่อยเอานะคะ
ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเปิดร้านอยู่ริมทางด้านหน้าสวนสาธารณะหนองปะอาว ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งขายเฉพาะวันอังคาร พฤหัสบดี และวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกจากนี้ยังขายต้มแซ่บหมู รวมไปถึงวัวหัน ไก่งวงหัน และข้าวเหนียวก็มีขายค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับทางร้านหมูหันของพี่วีก็คือ จะต้องย่างร้อนๆ ด้วยเตาถ่านแบบดั้งเดิม รีดไขมันให้หนังบางกรอบ ขายในราคาไม่แพง แถมน้ำจิ้มรสซุปเปอร์แซ่บ หนังกรอบนาน และมีเนื้อนุ่ม ไปฟังเจ้าของร้านพูดถึงสูตรเด็ดความอร่อยการทำหมูหันกันดีกว่าค่ะ
ก็อันดับแรกต้องเตรียม เครื่องก่อน เครื่องกับน้ำจิ้มก่อนแล้วเราก็ค่อยทำหมู หมูนี่คือเราย่างเสร็จแล้วเรามาแล่แล่แล้วหมักหมักแล้วก็ย่างใหม่ มันถึงจะเข้า มันถึงจะนิ่ม
นอกจากนี้พี่วียังใจดีให้ลูกค้าได้ชิมหมูหันฟรีก่อนที่จะซื้อไป แม้ว่าต้นทุนทุกอย่างจะสูงขึ้น แต่หมูหันร้านพี่วีก็ยังขายในราคาไม่แพง โดยจะแบ่งใส่กล่องกล่องละสามขีด ขายในราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ส่วนรายได้เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว จะมีกำไรเหนาะๆวันละ สองพัน บาท หากขายไม่หมดก็จะนำไปต้มแซ่บหมู ขายได้เงินเพิ่มขึ้นอีกต่อหนึ่งด้วย โอ้โห นอกจากจะทำหมูหันได้อร่อยถูกปากคนซื้อแล้ว ยังรู้จักต่อยอดนำหมูหันที่ขายไม่หมด ไปทำเมนูเด็ดเด็ด ถือเป็นการพลิกแพลงการค้าขายได้อย่างลงตัว มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวัน พิกัดทำกินขอบันทึกชื่อพี่วีแซ่เตียว เจ้าของร้านเฮียซัวหมูหันปราสาท จังหวัดสุรินทร์ไว้ในทำเนียบพิกัดทำกิน เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้า ได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในการทำอาชีพค้าขายต่อไป พิกัดทำกินรายงานค่ะ